มาดูวิธีการ Fix IP สำหรับ Printer HP รุ่นที่มี Wi-Fi หรือ Wireless นะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องลง driver ให้เรียบร้อยนะครับ รุ่นที่ผมมาแนะนำวันนี้จะเป็นรุ่นตัวอย่างนะครับ แต่ว่ารุ่นอื่นๆที่มี Wi-Fi สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ รุ่นที่ผมแนะนำวันนี้จะเป็นรุ่น Smart Tank 515 นะครับ หลังจากที่เราลง driver เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีไอคอนรูปตัว Printer โชว์ที่หน้าคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วก็มันจะมีให้เลือกนะครับ เราต้องเลือกเป็น Network นะครับ ก็คือเป็น Wi-Fi กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็จะโชว์หน้านี้นะครับ ให้เราเลือกไปที่ Maintain Your Printer นะครับ หลังจากนั้นก็จะโชว์หน้านี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Device Information ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Printer EWS Homepage ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะลิงก์เข้าหน้าตัวเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะใส่ IP มาให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือ 192.168.1.104 และจะมีอีกวิธีหนึ่งสมมุติว่าเราเข้าหน้าเบราว์เซอร์ปกตินะครับ เราก็ไปกดตัวปุ่ม i ที่ตัว printer นะครับ ก็จะปริ้นสถานะหรือว่า print information page มานะครับ เราก็จะได้ IP เราสามารถคีย์ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเมื่อกี้ IP นะครับ 192.168.1.104 แล้วก็ enter นะครับ ก็จะเข้าหน้าเดียวกันเห็นไหมครับ เราไม่ต้องไปเข้าไดรเวอร์รูปปรินเตอร์ที่หน้าคอมนะครับ ก็จะเร็วกว่า แต่ว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะปริ้นตัว IP address ยังไงนะครับ เราสามารถเข้าแบบขั้นตอนที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาในส่วนหน้า EWS นะครับ ก็จะเป็นการเซตค่าตัว printer นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Network ตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าไปที่ Wireless นะครับ คลิกเครื่องหมายบวก แล้วก็เข้าไปที่ IP4 นะครับ อันนี้มันบอกให้กดนะครับ กดโอเค ติ๊กยอมรับนะครับ ถ้าขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เรากดขั้นสูงนะครับ แล้วก็ถ้าภาษาอังกฤษก็ Advanced นะครับ ไปหน้าที่ IP นี้นะครับ แล้วก็จะเข้าหน้านี้นะครับ พอมาหน้านี้นะครับ ให้เราติ๊กไปที่ Manual IP นะครับ ตัว IP ก็จะมาลง มันจะ fix ให้เรียบร้อยนะครับ เหมือนล็อกเลย ครั้งต่อไปก็จะไม่เปลี่ยน IP นะครับ พอเราเลือก Manual IP เสร็จแล้วให้เรากด Apply ครับ โอเคครับ หลังจากกด Apply เรียบร้อยให้เรากดโอเคนะครับ อันนี้ก็ fix เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ